สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องซื้อหุ้นคืนค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัท A ถือหุ้นของบริษัท แต่บริษัท A จะปิดกิจการ ตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการชำระบัญชีค่ะ บริษัท A เสนอขายหุ้นที่ถืออยู่ส่วนของบริษัทในราคาพาร์ สิบ บาทคืนให้แก่บริษัทค่ะ อย่างนี้ทำได้หรือเปล่าคะ จะมีผลกระทบทางภาษีอะไรไหมคะ
ปัจจุบันราคาหุ้นของบริษัทราคาเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทค่ะ
แล้วพอจะทราบเหตุผลไหมครับ ว่าทำไมบริษัท A ไม่ขายหุ้นคืนให้บริษัทในราคา ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทครับ เพราะราคาที่ซื้อมา สิบ บาท ถ้าบริษัท A ขายหุ้นในราคา ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาท บริษัท A ก็จะมีกำไรต่อหุ้นประมาณ สิบถึงสิบสอง บาทเลยนะครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนค่ะ เพราะจริงๆ แล้วบริษัท A กับบริษัทก็เป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นเดียวกัน อาจไม่ต้องการให้มีกำไรต่อกันค่ะ
คืออย่างนี้นะครับ การที่บริษัท A ขายหุ้นในส่วนของบริษัท คืนให้บริษัทในราคาพาร์ สิบ บาท ทั้งที่หุ้นของบริษัทมีราคาตลาดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการขายต่ำกว่าราคาตลาด เจ้าหน้าที่สรรพากรมีอำนาจประเมินภาษีเงินได้กับบริษัท A ได้ครับ โดยเจ้าหน้าที่สรรพากรจะคำนวณว่าในวันที่โอนหุ้นดังกล่าว ราคาหุ้นณวันนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ ก็ถือเป็นราคาตลาดที่ทางบริษัท A ขายให้กับบริษัท ถือเป็นรายได้ของบริษัท A แล้วนำราคาพาร์ที่ซื้อมา สิบ บาท เป็นต้นทุนค่าใช้จ่าย หักแล้วกำไรเท่าไหร่ ก็ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลครับ เว้นแต่ว่าบริษัท A มีเหตุผลอันสมควร ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่สรรพากร และทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อถือได้ว่าบริษัท A มีเหตุจำเป็นจริงๆ ที่ต้องขายคืนหุ้นให้บริษัทในราคาพาร์ สิบ บาท ซึ่งก็เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อ๋อค่ะ ก็จะแจ้งให้ทางผู้ใหญ่ทราบต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ